นี่สาวพรกับบ่าวแม็กก็มาถึงแล้ว ก็ปาไปฮอดไวแต่สบายดี <laughs> กับเพิ่นกับประมาณนี่แหละ
ไผพอ
มานี่แหละมันเพิ่นมาเวียกเพิ่นแน่
มาเวียกจะหน่อยก็กลับเมื่อเวียก
ป้าได้ของหลายแท้ มันยังอันนี้ อ๋อเสือคำสี
เสือคำสีอันนี้
เสือคำสี
คือในคำสีเด้อ
โอเคไปมากินข้าวก่อน แม็กลงมากินข้าวเปียกก่อน
ลงลง
เอาข้าวเอาข้าวเปียกบริษัทยังสิสั่งไว้ท่าฮะ ฮะ
ป้ามาขี่รถมาฮอดปากซี่
โอ้ยสออนได้เสียได้เสียเสีย
ขี่ฟรีอยู่แต่ว่า
อัลโหล เอานั่งนั่งเอาเอาน้ำเป๊ปซี่เนาะกินเป๊ปซี่จ้ะ
เขาให้ขี่ฟรีเขาเขาบอกว่าขี่ฟรี
เมื่อวานหมดไป แจ้งเราออกไปเลยบ่หรือว่าจังได ว่าใช่ผล
เราไปนั่งอยู่เกตนะ
บ่
โอเค
นั่นแหละเจอกันเจอกัน ครับโอเคเดินทางปลอดภัยไปฮอดแล้วโทรหากันโอเคบาย สบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนมันนี่เจ๊ขาวก็อยู่ที่นครปากเซเนาะหรือว่าอยู่ที่ อันสนามแดงเนาะตอนนี้กำลังสีไปส่งสายฝนขึ้นเครื่องบินหรือว่าขึ้นยนต์เนาะแม่นบ่สายฝน เพราะว่าเพิ่นมีงานด่วนเนาะ เพราะว่าเพิ่นรับงานเขาแรกแล้วก็บ่ได้อินบ่ แคนเซิลบ่ได้โอ้ยเจ๊ขาวก็กลับเมื่อคนเดียวเลยจักเสร็จจังไดเนาะ
ผู้บ่าวเมื่อนำเอาบ่าวดีเมื่อนำ
บ่ดีมแล้วก็บ่เมื่อแล้วเรามีแฟนเป็นตัวเป็นตนเลยเนาะ
เอาเจอกันญาติเอาตัว
ญาติเอาเลยบ่ โอ้ยเป็นตาดีใจ
คนมันคนมีบ่สองคน
บอกคือบางคนเนี่ยนะอิ่มอิ่มท้องอิ่มใส่มาปักเซแล้วก็โอ้ยอิ่มอกอิ่มใจเนาะ
แม่ตุบแท้ตุบว่า
<laughs> เนาะทุกคนปะแล้วก็จะพาเพิ่นไปกินข้าวเฮือนนั่นนะซาแล้วก็ไปส่งเพิ่นอยู่สนามบินเนาะทุกคนอ้าวลืมมาทางขึ้นแล้วโอ้ย นึกว่าอันนะย่างไปย่างมาเมื่อคืนนี่สิเล่าให้ฟังจังไม่ขึ้นรถจังสิเล่าให้ฟังเนาะสายฝนเห็ดหยังเมื่อคืนนี่
อ๋อนู่นเรื่องเมื่อคืนนี้
เรื่องเมื่อคืนนี่สิเล่าให้ฟังสายฝนก็เอารถไปอาบน้ำแต่งตัวนะนางสงสัยรวยแฮงกระเดากระเดี้ยบ่อยากว่าเทิงเขาจะออกทางใดเนี่ยเขาบ่อยู่ทางออกเออเขาจะออกทางเก่านะ
ข้างหลัง
ออกทางหลังเขาจะงงไปแบบนั้นเลยนะเพราะว่าเขาสิไปเออไปตรงนี้ก็ได้ไปจืดเลย ออกไปเลยเพราะว่ามีทางออกหลายอย่างอ้าวว่าเรื่องสายฝนเมื่อคืนนี่ บ้านเปิดปั๊มน้ำมันปตทไปบ่นะ
เป็นหลานเป็นหลานของอัน เจ้าของปั๊มน้ำมัน
โอ้โหทุกคนขับรถมาเที่ยวภาพ บอนั่นบอปิดบอปิดสวิตช์รถหรือเขาเอิ้นปิดสวิตช์เริ่มมอดรถทุกคนประมาณสี่ห้าชั่วโมงออกมาจากไหนเมาเมาอยู่ภาวะใส่ผลเริ่มมอดรถทุกคน
ลืมหมดรถบ่ได้หมดรถ ส่วงเมาเลยแม่นบ่
เออช่วงเมาเลยน้ำมันหมดหมดก็หมดถังกระโด
เออที่แรกที่แรกกันเมาเมาเลยทุกคนแต่ว่ามาเห็นว่าไม่ได้มอดรถก็คือสวงเมาเลย
ช่วงเมาก็หม่องเลยโมโมโหใส่ผลอืมนั่นแหละ
เออเลิศ
เลิศอีกแล้วหนึ่งเนาะ
จูดน้ำมันเล่นนะ
ตอนนี้เรากำลังขับรถไปนั่นแหละนครปักเซอยู่แถวนครปักเซแบบรู้น้ำมาห้าวสองสอง
อืม
สองกระเทยเท่าอ่ะ เนาะ
กินข้าวปอกข้าวเปรียกเนาะทุกคน
เป็นขับปอกขับเปียกจนอยู่หัวเดินลังนะหางเดินยนแบบสิทุกคนเนาะไปได้ด้วยนี่ฮะ
เจ้านัดไหม
บอกไปในนัดไปกินเฮือนนะสาวเจ๊ขาวดิ
เออทุกคน
ถนนหนทางก็สะดวกสบายไปผู้ใดมาเที่ยวกันเนาะ
เจ๊ข่าวครับรถอยู่ปากเซเดี๋ยวสั้นไปกับบ้านตัวเองเนาะ
ปากเซ่ก็คือปากซอยแหละทุกคน
ปากเซก็ขนาดกรุงขนาดแต่อุดรขอนแก่นก็ขับไปมาแล้วเนาะ
แม่น ทะเบียนปากเซธรรมดาทุกคนข้ามสะพานนะ
เออ
เพราะว่ามันมีจะครัวข้ามแม่น้ำเขาเอิ้นข้ามน้ำเซนะบ่แม่นข้ามน้ำคลอง กลับมาฮอดแล้วห่านข้าวเปียกจุดหมายปลายทางสั่งยังกินแล้ว ว่าใส่ฝน สั่งยัง
ข้าวเปรียก
ข้าวเปียกมาหั่นเก้าหั่นเดิมครับพี่น้องสบายดีนะสาว สบายดีเนาะ สบายดี น้องสาว โอ้ยไฮโซนะกินทอดเป็นไฟซิมเนี่ย โอ้ยกินอาหารฝรั่งฝรั่งหรือไทยเจ๊แอบอก เจ๊แอบอกว่าสิเอาน้ำมาให้ฮะเขา มักซรีเอามาแล้ว อืม ข้าวโพดหรือบัสลีเนาะ มันก็มีอันนี้มาให้กินนะสาตอนนี้สั่งอันนั้นกิน สั่ง ของเขาเอาเอาเอาอย่างก็ มันงัวมีอันไหนงัวหรือหมู หมูหมูนะ เอาเซลลอนก็ได้หรือเอาข้าวเปียกก็ได้
ฟ้ามันอัดบริไหลฟ้าไหมมันอันนี้จะ
อืม เอายังได้ผลนั่นยัง มาปักเซต้องมาแวะเพิ่นเพราะว่ากายบ่ได้เนี่ยมันบ้านบ้านพี่น้อง อันนี้แหละ เอฟ ซี เพิ่นหลายหลายนะเจ้า
มาเด้อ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 ทุกคน
มาเจอมาเจอมาเจอทุกคนภาพพจน์พอดีดี ปลอมเฮงเนาะ ต้อง ท่านบอกกับ ต้องใส่ฉายาคำสมปลอมที่สุด
การแสดงมากว่ะ
การแสดงที่สุด อันนั้นสาวไปใส่ เออนึกว่าอันนี้ไปแหละคันลงตลาดเอาเสื้ออันนี้มาให้เนี่ยอีกไหม เออ ตอนนี้สาวพรกับบ่าวแม็กก็มาถึงแล้ว ก็ปาไปหอดไวจะสบายดี
ไปดี
กับเพิ่นกับประมาณนี่แหละ
ไผพอ
มานี่แหละมันเพิ่นมาเวียกเพิ่นแน่
มาเวียกจะหน่อยก็กลับเมื่อเวียก
เด้มาอ้ายอ้ายมาหานี่
ป้าได้ของหลายแท้ มันยังอันนี้
เดี๋ยว
อ๋อเสื้อคำสี
เดี๋ยวคำสีอันนี้
เสื้อคำสี
เอาไปคืนให้คำสีเด้อเจ้า
โอเคไปมากินข้าวก่อน แม็กลงมากินข้าวเปียกก่อน
ลงลงเอ้ย
เอาข้าวเอาข้าวเปียกบริษัทยังที่สั่งไว้ท่าฮะ ฮะ
เลย ป้ามาขี่รถมาฮอดปากเซ่เสือทุกคน
โอ้ยสออนได้เสียได้เสียเสีย
อ้าวเมื่อไหร่มาเมื่อเช้านี่หว่า
มาหอดจะโมงเมื่อวานนี่
มาหอดเมื่อวานมาหอด
ไปไปไปนั่งไปนั่งกินนะ
ไปไปกิน
ประมาณ
ไปไปกินข้าว
ข้าวเปียก
โอ๊ย
เปียกก่อน
ทางมืดแล้วเมื่อวาน
อ่า
เฮ้ยเอาข้าวเปียกเนาะหรือเอาเผลอ
เนี่ย
หากมีแต่ข้าวเปียกหมูแต่บ่มีข้าวเปียกซีนได้
เนี่ย
เอาข้าวเปียกหมู
เพราะว่ามาเมื่อวานนี่ประมาณสี่
มาใส่กรอกวะ
อืม ไปไปขี่แล้วนะฮะ
โดย ไม่ได้ขี่เขาให้ขี่ฟรีอยู่แต่ว่า
ฮัลโหล เอานั่งนั่งเอาเอาน้ำเป๊ปซี่เนาะกินเป๊ปซี่จ้ะ
เขาให้ขี่ฟรีเขาเขาบอกว่าขี่ฟรี
เออ เดี๋ยวขี่ฟรี
เออไม่ได้ขี่
เอากินก่อนก็ได้เอาเห็ดให้เพิ่นก่อนก็ได้นะฮะมา สลัดก่อน
อันนี้เป็นตัดต่อคลิปโรงงานอยู่
เออ
ใช่กองแม่แหละ
สิไปเฮือนบิ๊กบ่
ชี
หรือสิเมื่อเลยหรือว่าจังได
สีเมื่อเพราะว่ามีเวียกแน่อยู่บ้าน
เออ คันเมื่อเลยอันนั้นสาวเฮ็ดอันนั้นเนี่ยซั่วกินเหล้าเอาใส่ถุงให้เพิ่นเนี่ยเอามาฮือเอามากินอยู่บ้านนะแง่หมดทุกอย่างเลย
เพราะว่า
เอาข้าวเปียกมาก่อนให้ข้าวเปียกให้อันนี้ก่อนโอ้ยตื่นเต้นอยู่นะ
เอามาแต่เสกองแมันบอก เอาเอาแต่เสกองมานี่อย่าใกล้กันวะ
นี่
ก็ใกล้อยู่นะ
เออ
ประมาณกับบ่ใกล้ได้เกือบร้อยกิโลนะ
แปด แปดสิบกิโล
อ่าเสกอง
แปดสิบกิโล กินละแม่มันเสียนะเอาเอาให้น้องนะฮะ
แปดสิบกิโล
แล้วก็ซิมือมื่อนี้แมันบอก
จะมามัน
อ๋อนึกว่าจะสิไปแหว่นั่นเพื่อนบิ๊กใหญ่สิพาไปกินแล้วแล้วเขาก็ไปเลยไปฮะ
แวเรียน แวเรียนนี่วิกบอก
เออสิพาไปกินนี่แล้วก็ไปนั่นแหละจะสิมาส่งอันนี้ สิมาส่งสายฝนขึ้นขึ้นขึ้นเครื่องเลย
ท่านบ่
ฮะ
ท่านบ่
ทัน แป๊บแป๊บ
สิทานเครื่องบอ
อ่ะนั่งนั่งขึ้นขึ้นเครื่องสองโมงเด็
จักโมงเลยตอนนี้
อันนี้เขาก็สิบ สิบสองโมง สิบสองโมงเขากิน ก็หนึ่งโมงหนึ่งโมงครึ่งกับประมาณหนึ่งโมงครึ่งนั่นแหละมาถึง เขาก็ไปโทรถามบิ๊กใหญ่ว่าบิ๊กใหญ่อยู่เพื่อนบ่
โทรถามไหม
ยาในวิกบ่อยู่ห่างแต่อัน
ฮะ
ไอ้ไอ้
ไอ้ยัง
ยัง
ไอ้ยัง
ยังบ่อยู่ไอ้ทักซีนะ
ครับสี่ให้ไปไปจำปาสัก
ไปจับประสักเห็นอยู่
เออ
บอกคอยอยู่ว่าอันให้มา มา มาหาเอื้อยขาวแล้วว่ะ
เนี่ย นั่นแหละทุกคนก็นอนอยู่ห้องเพิ่นนั่นแหละ
บอก
เออ
เอาอยู่คนละอยู่อยู่ในห้องบ่ได้อยู่เฮือนวิกบอก
บ่บ่บ่ เบิ่งจะโทรถามดอนลี่เบิ่งนะว่าบิ๊กอยู่บ่
กินอยู่อยู่บ้านอยู่อยู่ห้องฝักก็กินอยู่
อ๋อก็กินก่อน
ไอ้แม็กเราบอกกินแล้วคราวนี้
แม็กบอกกินบ่
เรากินแล้วเรากินอิ่มแล้วอยู่อันเฮือนเอื้อยแล้วเราไปเฮือนเอื้อยเด้
เออ อ๋อ
กะติดกันกับน้องเป็ดเลยเฮือนเอื้อยแล้ว
อ๋อโลดคันหูอันนั้นหั่นคันบอกล่วงหน้าอันนี้เพิ่นเพิ่นบ่บอกล่วงหน้าเนาะเฮาก็จักสิได้ใด
เอ้าที่แรกนะว่าสิบ่ได้ลงมา
อืม
ไอ้คำสีแหละบอกว่าคืออันไปพักน้ำเจ้ขาวบัดบ่ได้ไปพัก
อืม อืม
แหลนไปซิโนอีกว่ะให้ไปพักในอันยัง ในบริษัทว่ะบ่ได้ไปก็เลยว่าลงมาเมืองพี่
อ่า ก็เลยนั่นเล่นบ่ก็เลยมาเลยเพิ่นก็มาปักเซ่เด้อทุกคนสาวพร
เลยมาพี่เลยมาหาเอื้อย ไปหาไปหาอ่าวเลย
สายพล เจ้ขาวเนาะ จังหน่อยสิว่าสิพาสาวพรไปอันหยังก็ ไปบ้านบิ๊กใหญ่ครับอันสงสัยรับอยู่แบบสิฮะเพิ่นรับ ไม่โทษเลยบ่
เพิ่นบ่ได้อยู่ซะ
เพิ่นอยู่แล้วเพิ่นบ่ได้มีหยังเพราะว่ากลางเว้นเพิ่นนอนกลางคืนเพิ่นเฮ็ดเวียกนะเมื่อคืนเนี่ยเพิ่นก็ถ่าย
โอ้ย
เอ็มวี
ให้
เด้
อ๋อให้เพิ่นให้มื้อให้เพิ่นนอนนั่นแหละ
โอเคก็ซั่นเนาะ
รบกวนเพิ่นหลาย
เฮ็ดแล้วแป๊บเฮ็ดแล้วข้าวเปียกให้เฮาฮะ
แต่เฮาก็ยัง
แล้วก็เฮ็ดอันนี้ให้น้องทงหนึง
แต่เฮาก็ แต่เฮาก็ยังหลายเวียกเดี๋ยวนี้หายังบ่ว่างเวียกเลย
อืม อืม เอานี่ไปให้เสียกินเนี่ยจักหน่อยบ่ นิดนึง เอานี่ไปให้เสียก่อนเสียมากินอยู่ของแบบนี้
ยังจักสามงานถูกเมื่อบัด
ป้าโต เพิ่นมาสองคน นั่นเด้อยู่พี่ บ่ลงกินซะบ่ข้าวเปียกสิสั่งให้ฮะ สิกินบ่ข้าวเปียกฮะ หรือกินแม่นบ่ กินแล้วสิสั่ง ใส่ถุงอ้าวก็ใส่ถุงเหมือนกันนั่นแหละลงกินแป๊บหนึ่งบ่ได้บ่หรือว่าใส่ถุงเลยเอาใส่ถุงเลยใส่อันนั้นเนาะใส่กล่องน้ำนะเอากล่องนะโอเค เออเฮ็ดเฮ็ดใส่ถุงเลยมีกล่องโฟมบ่นะสาว อันนี้เฮ็ดใส่ถุงข้าวเปียกหั่นแล้วเอากล่องโฟมกล่องโฟมเพิ่นกับบ่วงให้เพิ่นนะกับเครื่องปรุงในหนึ่งเพิ่นบ่ลงเพิ่นตัดคลิปเวียกเพิ่นหลายเพิ่นเมื่อไปอีกสามสี่งาน
สามงาน
เพิ่นมางานเพิ่นมาเฮ็ดเวียกเพิ่น
มาเวียก
งานแรกของเจ๊ขาวมาแล้วข้าวเปียกห่านนี่ผู้ใดมาเนาะก็อย่าลืมเนาะอยู่หางเดินยนต์อยู่ตลาดท่าหินบ่ สามแยกเดินยนต์เนาะ ทุกคน เออห้านนี่แซ่บแห้งนี่สาวพรคอนเฟิร์มนะ
เมื่อเวียงเมื่อเวียงเลยบอก
บ่อันเพิ่นเพิ่นเมื่อเวียงค่อยมื้ออื่นค่อยเมื่อ
เอาใจผล อืม
มื้ออื่นค่อยเมื่อ
แต่คนก็คือว่าบ่พักอัน อยู่อันปักซีก่อน
พักเซ่มื้อหนึ่งก็ถ่ายเวียกถ่ายงานถ่ายหยังดิ
ถ่ายคลิปถ่ายอย่าง ถ่ายคลิปถ่ายอย่างลิ้นเสีย ไอ้แม็กยันไอ้แม็กอยากเมื่อเนาะ
พักก่อน แม็กก็แล้วไปอยู่บ่ได้ดอกแม็กฮะแม็กเพิ่นเป็นนะ
เรายังเรายังเมื่อ
เราอยากเมื่อแห้ง
เราไปอยู่
จะได้เพิ่นกันนั่นเพิ่นกับเมื่อ
อันนี้มาเพราะว่ามัน
ก่อนนะทุกคนนะ
เราจ้างคนเฮ็ดเฮือนเด้
เออเพิ่นไป คุมเฮือนเพิ่นเด้
บัดนี้มันบ่มีผู้คุ้มบ่มีอันผู้ให้เงินแบบเงินรางวัลเด้
อืมอืม
มันเขาเอาเป็นวันน่ะนะ วันละแสนเราจ้าง
อืม ข้าวเปียกอะแซ่บแซ่บ
คิดปีใหม่แล้วคิดว่าไป
เมื่อวานหมดไป
คิดว่าสิไปก็เลยกินค่ะ
นะประวัติ ประวัติ เป็นวันเกิดลูกอีกอย่างหนึ่งวันเกิดลูกเพิ่นดิคำโมเมนต์วันเกิดลูกเพิ่นกันพากันไปอยู่ลูกสาวเพิ่นเกิดวันที่สามสิบ ก็เลยบอกว่าวันเกิดเจ้าวันที่สิบห้าเดือนสามไปแน่นอนบอกกล้า
กินกินแบบแซ่บๆกินแบบแซ่บๆเลย
เอาว่า
อ้ายอย่าถ่ายทางกันนะ ยูทูบต้องทานนี่
ลืมลืม
อร่อยมาก อร่อยมากปลอมปลอมมาก ปลอมที่สุด
วัน วันวันที่หนึ่งนะกินกันจะหมดสามลังเวลา
บอเซ่บ่บอเซ่บ่
อืมเดี๋ยวเป็น
อ้าวเมื่อไหร่คือเซ่ <laughs> เมื่อไหร่เซ่
มันน่าเซ่แล้วมันน่าแต่ว่ากับบอกไปได้
เจ้ากินข้าวน้อยมึง
กินข้าวหน่อย
ก็เลยเซ่ ทุกคนยังบอกประวันนะพอนกินข้าวน้อยเดียวผัดกินเบียร์หลายเติบ ได้กลับแล้วทุกคนนะสะพอนกสิกลับแล้วเนาะเจอกันสวรรณเขต
ป้า
เมื่อไหร่ยังสิได้มาหาอยู่
สะพอดภาษามาแหวนนี่นับนะ
ดีใจดีใจมาเนี่ยขอบใจหลายๆนึกว่าจะมาแว่เนาะนัดกันอยู่
โอเคแล้วเจอ
เจอกัน
โอเคเจอกันปะ
กัน เจอกันเดินทางปลอดภัยเด้อ
ไปส่ง
เดินทางปลอดภัย
เดินทางปลอดภัย
ปลอดภัย
เสียแม็กเด้ ฮะ
สะพอน
เอาสะพานกินเหล้าเอาเมื่อให้ผู้ถามว่าน่ะลืมมันเด้ เออ ลืมห่ออะไรลืม แซ่บๆบางคนสวยโอ้ยอุตส่าห์แต่งหนอกแต่งหน้ามาเลย
โชคดี
โชคดีแม็กเดินทางปลอดภัยบาย
โอ้ยบ๊ายบาย ขับรถปลอดภัยเด้อ
ขับรถไปบายป้าของหลายเลยเนาะ
โอ้เต็มข้างหลัง
ป้าจะ
โอ้ไง
ยืมสอยไหมป้าโต เขาจะซื้อไปขายวันหรือว่าอย่างไร
อ๋อ
ซื้อกินดอง
ดอก
เออนึกว่าไปกินดองใหม่รอบสอง
อ๋อไปเฮือน เฮือนเอื้อยอยู่ผม
เออ
เอื้อยเอาให้
เออ
เฮือนเรา มันก็ปลูกปลาอยู่
เปิดตารางงานเปิดนี่แหละ
ตารางงานเหรอ
งานอีกแล้ว
เอออ่ะโอเคโอเคอ่ะ
เสร็จมาตลอดโอเคเจอกันเจอกันมาเลยจะไปเล่นเฮือนออกมาหาเด้อรอบหน้า
ขับรถปลอดภัย
ได้ได้
ครับเฮือนแรกเลยจะไปขึ้นเฮือนน้ำเด้อ โอเค
ถ่ายก็ได้ในเฮือนกำลังเห็ดอยู่
ได้ได้โอเคโอเคเจอกันขอบใจหลายๆ โอเค ไปเด้อนะสาวบ๊ายบายเจอกัน
ตอนนี้เซฟก็กำลังจะกลับแล้วนะทุกคนให้เจ๊ขาวไปส่งเนาะ
เนาะ ขึ้นรถสะสะพอน
สะพอนกากำลังสิกลับสวรรค์คือกัน
อ่ะแป๊บหนึ่ง เมื่อกี้รถกระตกตกใจอะไร สิไปส่งอันนั้นสายฝนเนาะทุกคนเนาะ อันรถขึ้นสั่นเลยเห็นปะ ฮะ รถขึ้นเป็นยังไงวะ อืม รถขึ้นเป็นยังไงวะ
เราต้องขี่ไป
ฮะ
ขี่ไปอีกแต่ว่ามันอย่างนั้น
เออ
แต่มันเศร้าอีก
เออได้แหละตกใจเมื่อกี้นี่ โอ้ยเรานึกว่ารถมีปัญหาทุกคนมันเขาสตาร์ทแล้วมันบ่บ่เสถียรเนาะแล้วมันจะเป็นแบบที่เวลาเขาเหยียบเบรกเหยียบเบรกทุกคนเนาะตอนนี้ก็จะไปส่งสายฝนอยู่สนามบินเนาะทุกคนอย่างบ่ทันเพิ่นเพราะว่าเพิ่นขึ้น บ่ายสองแล้วเราต้องไปเช็คอินก่อนเนาะ เช็คอินประมาณบ่ายโมงครึ่งตอนนี้ก็หนึ่งโมงแล้วทุกคน เนาะ เจ๊ขาวกายยังไม่ได้ขึ้นเครื่องสนามบินอยู่ในจักเถื่อใดครั้งแรกที่จะเข้าไป โอเคโอ้
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปเจอกันอยู่ที่
เจอ
เดินบินเลยเนาะทุกคนเนาะ
กันอยู่สนามบินเลย ตอนนี้เขาก็มาฮอดสนามบินสากลปากเซนะไป
ทุกคนจะได้กลับปะบันเจ้าข่าวแล้ว
สิได้ลากันแล้วกลับแล้วเจ๊ มาส่งเพลิน
เจ้าข่าวก็อยู่ต่อกับแฟนเพิ่นเนาะ
จ้า เพิ่นให้ถ่ายวิดีโออยู่บ้านทางใน
ได้
ไปเช็คอินก่อนนะทุกคน มาสิซื้อให้จ่อยโอ้ยตัวนี้น้อยเนาะ
กับเวียงจันทน์ทุกคนวันนี้เจ๊ขาวมาส่งเนาะ
ไปกันครับแต่นั่น
วันนี้เจ๊ขาวมาส่ง เจ๊ขาวยังไม่ทันมือแล้วเพราะว่าแฟนเพิ่นยังไม่ได้มือเธอ
แม่โดยสาร เรียกเช็คอันไหนกันบะ อยู่ใส่ ทางคุณบะ มันจะมีอาหารข้าวข้านข้านะทุกคน เลยไปอันไหนอยู่ไป จังใดยังไง ก่อนแจ้งฟรีผู้โดยสารนี่เด้ แจ้งแล้วออกไปเลยบ่หรือว่าจังได บ่ใช่ผล
นี่ เราก็ไปนั่งอยู่ตรงเกตไปแล้ว
บ่
โอเค thank you นะเจอกันนะเวลาขับรถดีเนาะ
นั่นแหละเจอกันเจอกัน ครับโอเคเดินทางปลอดภัยไปฮอดแล้วโทรหากันโอเคบาย มาส่งพันแรกเจ๊ขาวก็ได้กลับห้องคือเก่าเพราะว่าสิไปรอคำสีน้องหน่อยมาแต่ เพิ่นไปเยี่ยมบ้านญาติเพิ่นอยู่จำปาสักเนาะ จากส่งสาวพรส่ง สายฝนแล้วเจ๊ขาวสิได้กลับห้องจังไดกะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในเด้อที่สำคัญก็คือฝากเบิ่งโฆษณาเนี่ยเนาะเป็นกำลังใจให้บ๊ายบายสบายดี